สวัสดีครับ คลิปนี้นำนะครับ พระสายวังหน้านะครับ พระเป็นเนื้อหยกสีเขียวนะครับ มีความสวยงามทีเดียวครับ มีการนะครับไปปิดแผ่นทองนะครับ บริเวณด้านหน้านะครับ แผ่นทองระบุว่าเขียนว่า 2411 นะครับ 2411 นะครับ อันนี้เป็นเนื้อหยกเขียวนะครับ วันนี้มีการปิดทองด้วยนะครับ มีการปิดทองร่องชาตินะครับ ด้านหน้าด้านหลังครับสวยงามทีเดียวนะ ถ้าเป็นเนื้อระหว่างเนื้อ หยกนะครับ ธรรมชาติกับเนื้อกระจกจะแตกต่างกันนะครับ แตกต่างคือถ้าเป็นเนื้อกระจกนี่ครับจะมีใสนะครับ จะใสเนื้อจะใสอยู่ด้านในเลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อนะครับที่มาจากพวกหินที่มาจากหยกนะครับ ก็หยกก็มีหลายเกรดนะครับ นี่ก็เป็นหยกชนิดหนึ่งนะครับหยกชนิดหนึ่งนะครับ ที่นำมา สร้างพระสมเด็จนะครับ ก็จะเห็นลักษณะมีด้านในไหมครับ เป็นริ้วๆมันกันเหมือนกับเราส่องจากพระสมเด็จวัดระฆังเลยนะครับ ก็เชิญได้นะครับ